หันตมยังโอวาทปาติโมกขคาทายโยภนามาเส สัพพปาปัสสะการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปานัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เหตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปติติคา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปาปจิตโตปรูปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สามโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโตอนุปคาโต การไม่พูดร้ายการไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์มาตัญญุตาจะปตัสสมิงความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อาทิจิตเตจะอายโยโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่งเอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย